ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มาเฮ็ดไก่หลงดงครับขั้นตอนแรกนำไก่มาล้างให้มันสะอาดก่อนครับหลังจากที่เฮาล้างไก่เสร็จแล้วเฮาก็นำไก่มาสับให้มันเป็นตอนๆครับบ่ต้องสับตอนใหญ่หลายเด้อครับเดี๋ยวมันสิติดคอนี่ครับสับประมาณนี้ครับบ่ใหญ่บ่น้อยเกินไปเฮ็ดคืออีแม่เพิ่นเฮ็ดนี่ครับสับไก่เสร็จแล้วเตรียมเครื่องเทศครับพริกแห้งพริกขี้หนูสดขิงซอยกระเทียมหอมแดงครับรากผักชีครับนำเครื่องเทศมาตำครับขั้นตอนนี้ก็ออกแห้งแน่จักหน่อยครับบ่ต้องตำแหลกครับเอาหยาบๆกับพ่อนำเครื่องแกงที่เฮาตำมาพักไว้ก่อนครับหลังจากนั้นครับจุดแก๊สครับพี่น้องเอาหม้อขึ้นข้างครับเทน้ำใส่หม้อครับบ่ต้องเทหลายครับรอให้น้ำเดือดครับทาให้น้ำเดือดครับพี่น้องครับเอาละครับพี่น้องครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับผมต่อไปนี่สิเป็นขั้นตอนสำคัญครับพี่น้องครับตักไก่ใส่หม้อที่น้ำกำลังเดือดเดือดแล้วครับพี่น้องครับหลังจากนั้นก็ใส่พวกเครื่องเทศที่เฮาได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ครับพี่น้องครับใส่ลงไปเลยครับกลิ่นหอมครับพี่น้องครับคนให้มันเข้ากันได้จักหน่อยครับผมหลังจากนั้นก็ตามด้วยเครื่องปรุงครับใส่ผงชูรสครับรสดีครับผมใส่ลงไปตามด้วยซอสหอยครับพี่น้องครับใส่ลงไปตามด้วยน้ำปลาต่อไปก็เป็นน้ำปลาครับพี่น้องเรียบร้อยครับพี่น้องปิดฝาหม้อทาให้มันสุกครับ นี่แหละครับพี่น้องครับตอนนี้ไก่กระสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมหอมห่วยห่วยครับพี่น้องครับบอกได้คำเดียวเลยครับน่ารับประทานทีเดียวเชียวใส่ขิงซอยครับพริกขี้หนูซอยครับตามด้วยใบแมงลักหรือว่าผักอีตูครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับสำหรับไก่หลงดงมื้อนี้ครับผมสำหรับเมนูนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับพี่น้องครับ